บางครั้งผู้หญิงมึงก็แรดแย่เพราะใจซ้อหาตัวแม่พอบอกป้า ผู้หญิงบางครั้งก็แรดเกิน มาแอ่วอย่างอี้นะ ผัวอยู่หอโทรหากั๋น บ่ได้มาแอ่วกับบ่าว นั่งกับป้อจายเต็มโต๊ะเลยนะ มากับอีแอน มากับอีแอน แล้วหันหน้าไปหาป้อจาย หันหน้าไปหาป้อจาย บ่เจื้ออู้กับอีแอนก่อ มากับอีแอนสองคนเนี่ย ไว้ใจ๋กั๋นพ่องก้า อีหมวกมึงมันก็มาเอาเต็มโต๊ะกูหันอยู่ เป๋นจะเอี้ย น้องก็เลยต้องแนะนำหื้อหมู่ป้อจายยอกผู้ขี้กะเทยดีกว่าค่ะ บ่เกยได้ยินกา ตี๋ยุงสี่ ฮู้ขี้ยุงแปด 3 นาทีน้ำบ่แตก กูแจกทีวีสีอะ 5 นาทีน้ำบ่แตก กูยังแจกขาวดำ ถ้า 10 นาทีน้ำบ่แตก กูแจกไอโฟน 5
เดี๋ยว
อะไรอะ
สติ๊กเกอร์ที่แจก
เออ อยู่ในกระเป๋า
แกมันจะพักพริกเลย
เอาไว้แจกนะ ก็มึงมาบอกอ่ะ อยู่ในกระเป๋า อยู่ในบาร์พุ้นเจ้า เอากระเป๋ามานี่เลยค่ะ กระเป๋าน้องมาเลย มีของแจกอยู่ในกระเป๋าเลยนะบ้า
พี่ภูมิจะรักไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เนี่ย กูไปไหน กูบ่ใจ้กั๋วฝน กูกั๋วฟ้าผ่า
วันนี้พกไอโฟน 5 มาห้าเครื่อง
แหม อเล็กซานเดอร์ แม็กควีนนะคะ ปาไปไหน โทรศัพท์ในนี้กูเป๋น 6G นะคะ
ทำไม 6G
บ่าเดี่ยวนี้มันมี 3G แต่กู 6G
โอ้ ไปใช้อะไร 6G
กูมีสองเครื่องไง ปิดยังไงบัก มา ขอแจกเลย เดี๋ยวอุ้ย ลงไปต่ำโต๊ะก็ได้ ไม้เป๋นไม้สาย
ให้เป็น ทำไงดีวะ
นี่ยังไงดี โต๊ะไหนมีแต่ป้อจายล้วนชะนีกูบ่แจก ไม่แจก
เอาจริงๆ นะ
เออ ตัวนี้ชายล้วน ชายล้วนครับ เออ อันนี้ป้อจายหมดเลยครับ เดี๋ยว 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 ดูตียังก่อน ดูตียัง
เอาแล้ว ทะเลาะวิวาทกันแล้วครับ
อย่าตีกัน ไปตีข้างนอกนะคะ ออกไปข้างนอกเจ้า คนเปิ้นมากิ๋น เปิ้นมาเสี้ยงสตางค์มาแอ่ว บ่ใจ้มาผ่อมึงเขาตี๋กั๋น ออกไปข้างนอกเจ้าออกไปเลยจริงๆขออภัยเจ้าของร้านด้วย ออกไปเลยเปิ้ลมากินเปิ้ลไม่เอาเปิ้ลมาม่วน ออกไปย่องข้างนอกคุณ
อีนี่เสือกเว้ย
ขอบคุณนะเอาละแล้วบึกกูปิดอย่างไรล่ะ เปิ้ลไปกวนตีกูนี่ก็
แจกสติ๊กเกอร์แล้วกันนะ
ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้ขอโทษด้วย ต่อเลยช่วงนี้สติกเกอร์ใครอยากได้สติกเกอร์มั่งอ่ะ
สติ๊กเกอร์พะณครนะครับวันนี้นะครับเราแจกเต็มที่ มีจำนวนจำกัด
มาเลย มา เดี๋ยวโต๊ะนี่เหมือนกับสู่เขาแต่สนิทกับเจ้าของร้านอยู่แหละ เราจะพูดยังไงดีอะ เดี๋ยวโต๊ะไหนอยากได้ยกมือแล้วกัน ไปอยู่โต๊ะตัวเก่าเลยเจ้าเดี๋ยวน้องจะเดินไปหา
เขาก็อยากได้กันทุกคนเลย
โอเคเดี๋ยวไปหาประจำโต๊ะเลยแล้วกันเจ้าด้านหลังด้วยนะเจ้าเดี๋ยวไปหานะเจ้า ฮะเดี๋ยวกันเนาะอ่ะ ช่วงนี้ ระหว่างเพลงนี้บัวบานจะลงไปแจกนี่แล้วกันนะเจ้าเนาะโอเค เยี่ยม
จะยอมให้เธอและตัดสิน ว่าฉันต้องถูก ทิ้ง เรานั้นมันไม่ รู้ความจริงได้แค่ยิ้มอวยพรให้ไป เธอจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคย ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
ขอบคุณมากนะจ๊ะ สำหรับค่ำคืนนี้เรามามันกันต่อกับทางพะณครนะฮะ วันนี้ขอบพระคุณมากกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ปากลิ้นกวนกัน สำหรับค่ำคืนนี้กำอู้กำไหนบ่ถูกต้องเปิงใจ๋ กำอู้กำจ๋ากำไหนหยาบคายประการใด ต้องขอกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะเจ้า บ่เกี่ยวกับเจ้าของร้านใดๆ ทั้งสิ้น เรื่องเป็นการแสดงของบัวบานนะเจ้า ขอบพระคุณ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ไปกดไลค์เพจกันด้วย บัวบานเว้นวรรคม่วนขนาด เดี๋ยวมาฟังผลงานเพลงกันต่อกับทางร้านละกันนะจ๊ะ สำหรับรอบนี้ วงเราขอกล่าวคำว่าสบายดีกับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีจ้า